ฟังนิทานอย่าลงสน แถวคนฟังอย่าเฝ้าจม อดใจชมให้ซอแจ้งสิเห็นมองบอนดี คือจังตัวฉันนี้ มีซื้อแม่คำพา ได้ปากันกับผัว ย้อนว่ามันบ่เป็นกาว มีลูกสาวเจริญแล้ว สาวแววตาหักงามคง บ่แม่นฉันนี้ยอง เป็นสาวขึ้นแห่งท่าดี
ถูกต้อง
คือแต่โตฉันนี้ ผู้บ่าวญาติกันเอา เดี๋ยวนี้มาตกยุค แต่ลูกสาวหากแทนไว้
แม่
อยากสิมีลูกเขยใส อยากมีหลานคือบ้านเพิ่น อยู่ไปโดนสิแก่เท่า ไปกวนนี้สี
ปกติ
ฮะ
กะสิสีคักสีแน่พอดอกเอา
เอากูเน้นไหมกูว่ากูเฒ่าแล้วกูย่าลูกสาวกูไม่ได้ลูกเขย อยู่ไปเหิงสิแก่เท่า ไปเกินนี้สีบ่เห็น เอ้ยผู้ฟังเอ้ย
สีแต่ละเทื่อเป็นแต่เสียวหีให้
มันอย่างของมึงนี่มึงขึ้นอย่างอีสา
จักแล้วคอยก็ขึ้นไปพ่อคอยพูดได้ล่ะ
อันกูบอกกูเว้าให้ฟังซื่อๆพี่น้องเอ้ยอีฉันนี่มีสื่อว่าคำพา
โอ้
มีลูกสาวคือแววตา จังแม่นว่ามันงามคือแม่มันตัว เบิ่งแม่แล้วก็คือจังสิแล้วลูกอยู่ดอก อาชีพก็อดอดอยากอยากพี่น้องเอ้ยลูกก็จะเป็นหลายโพดหลายโพ ให้ข่อยไปรับจ้างดำให้ดำหน้าข่อยก็เมียละเนาะอาชีพที่สบายก็การดำให้ดำหน้ารับจ้างสา
บอกไปเลยแม่ให้คนในหูไปเลย
ป๊อกป๊อกเด้งเด้ง <laughs> ดัมมี่กูก็แห้งเล่นเก่ง
โอ้ย สิมาดัมมี่เรียนเก่งหยังบอลเงินบอลทับกับย้อนดัมมี่นี่ตัว
บอกเพิ่นแน่
มึงอย่าสิมาโทษตะกูเด้ออีสา
แม่นหยัง
เสียเงินสุมือนี่พอไผกะย้อนว่ามึงนั่นล่ะมึงมักอม มึงสมหาแม่มึงอีโตนั่นน่ะ
เอา คอยสิว่ามากอมจะในอาชีพนี้คืออาชีพที่คอยรักที่สุดก็คือการอมคอย
ว้าย อีจ๋า มันก็บอกไปทั่วทีบทั่วแดน
เฮ้ย
อักพชิบอกเลยความรักคือกันแม่ ความรักนี่เปรียบเสมือนไพ่ดัมมี่
เออ
มีทั้งอมทั้งปีบางที่กะโง
โอ้ สัมพ่อสัมพ่อ
แม่ง
มึงอมตะเขาสัมพ่อมึงโง่
แม่จ๋า แววตาคนสวยคนนี้มาแล้วเจ้าแม่
แม่ตา
เจ้าแม่
ขอบพระคุณค่ะ
มือนี่คือสวยผิดปกติลูก
หนูแต่งเป็นซูโม่งไหมคะแม่
แต่ว่าการแต่งตัวยังประทันได้เข้าตาแม่อยู่เด้อ
จะว่าเขาตาย
จังใดแม่
หลานแต่งตัวดีกันเนาะ
มันกับ
อีสา มึงมาเบิ่งอีนางแววซอยกูดู มันแหงนับมือไงขึ้นมาน่ะแหงงามคือกู
แววตา
กูคิดออกแล้ว
ว่าอยู่นี่เจ้าขึ้นเจ้าหาไว้เราตีแม่
เฮ้ยก็คิดก็หาไว้แล้วเนาะมันต้องได้ผัวรวย ถ้าสิมีแฟนมีผัวต้องเอาผัวรวยรวย
เอาผัวฝรั่งเลยแม่
โอ้
มึงจะไปเอายักหัวฝรั่ง
บ่เอาเด้อแม่ หนูหมายตาไอ้สาค้อนไปแล้ว
หมายตาภาษาคอนคุมบัตร
แม่นแม่
ลูกเศรษฐี
แม่น หนูหมายตาแล้วไปตะโดนแล้วได้แม่ตั้งแต่หนูน้อยๆลงเมีย
เฮาเลย
มึงต้องเคี่ยวได้กูได้เข้าใจบ่อีแววตา
แม่จ๋า
หยัง
แต่ว่าไอ้สาคอนเพิ่นมีคู่หมันละเด้แม่ละเด้เอื้อย
ได้
หวยอีนี่ก็ได้
ว่าจะเป็นเบาบ่เขาหูคัก
โอ้ยอีพิงวิ่งเอ้ย ภาษาคู่มันมึงสิไปอ่อนซ่อนอีกหยังนี่สูเบิงแม่สูเป็นไอดอลนี่ ขนาดพ่อสูสมัยตะกี้มีเมียอยู่แล้วกูยังไปแต่เอาจนได้มาเป็นผัว
อีหลีบ่แม่
ก็เลยได้สูทั้งหมดนี่ละ ลูก
มินบักล่ะ
เอาเลยมันบ่ได้หักค่าดอกค่ะคุณแม่ค่ะ
ก็เลยหลง
อีนี่จะแม่มึงได้แม่คักซะ
บอกอยู่นี่แม่สูหีเขี้ยวมาแต่หน่อยตัวเหนียว
โอ้ย ว่าอยู่นี่กูเฮ็ดเพื่อปากเพื่อข้องให้ครอบครัว แกะดวงตาแม่เปิดไฟเขียวให้อีหล่าไปจีบเอาให้ได้เลยนะลูก
แม่ล่ะค่ะแม่
แม่นคอยก็เห็นดีน้ำเจ้า
แสดงว่า แม่เห็นแววตานี่จีบไอ้สาคอนแล้วแม่นบ่จ้ะแม่
ที่สุด
ต้องจีบเท่านั้น
ถ้าจังสัน แววตาสิไปแต่งโตใหม่ใส่แบกแบกแหกแหกคือจังที่แม่มัก
แบบนี้บ่พานลูกบ่พานผู้ชายบ่มองนี่นี่นี่อีนางเจนี่มานี่
บ่ผ่านติแม่
เจนมึงไปเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างให้น้องเบิ่ง
ยังงี้ยังงี้ยังงี้แหวกหน้าแหวกหลังล่ะ
แบกจังสิ
แบบนี้
แหกออกรถละ
โอเค
แบกหน้าน้ำ
แหวกพร้อม
แล้วการยืนห้ามยืนเคียมเขาต้องออยปูไส้
จังไดใหญ่
เพชรด้วยเจน
จังได
ออยปูไส้ <laughs>
เฮ็ดว่าได้สุดแดด
เข้าใจป่ะลูก
เข้าใจจ้ะแม่ สาวแววตาอุลาเชิญ ยืนบ่ทนแทบสิแลน
ถอดเกือบก่อน
คำแม่เบากะหากแมน คันหากได้ห่วมอายสบายแท้แน่จริง
ถูกต้อง
แววต้องบ่อยู่นิ่ง ยึดเอาสิ่งมันด่าใคร
แต่แม่เลือดแม่มันแรง
แม่นนะจ๊ะแม่ ใจต้องหานสิมีชัย ตื้อเข้าไปบ่ยอมทอ
ตื้อไปเลยลูกตื้อไปเลย
แม่นมาใหญ่ แนวว่าพอใจอาย เบิดอย่างอายแม่ให้เธอ
แบบนี้แหละแม่ป้าชอบ
แต่งตัวดีดูสง่ากะว่าเชยให้เปลี่ยนทิมเอาพื้นน้อยถ้าอ้อยชาย
เอาทีม ถูกต้องล
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ูก
ขอให้สมคิดไว้ ตั้งใจใส่อย่าห้ามหนี ลองเบิ่งตีกับฉัน บ่หวั่นไหวพ่อน้อย ขอน้ำห้อยมาด่าไว้
ว้าว
บ่สนใจไผสิว่า
ไม่ต้องไปส่งลูกเปิดไปเลยค่ะ
ไผสิก้าวขาละหา สินินทากะบ่ยาน ขันป่านนี้แม่นเรื่องใจ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปถอดชุดนี้ออกลูกแหวกได้แหวกไป
แม่นบ่ค่ะแม่ แบกไปเลยค่ะแม่
ไปเจนนี่ฝากดูแลน้องด้วยนะขอบคุณค่ะ
สวดสวดพี่น้องค่ะ
สวดค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่คือน้ำจิ้มความสนุกสนานในกลุ่มเปิดก่อนที่จะเข้ากลุ่มปิดนะคะ149 บาทนะคะปักหมุดให้แล้วนะคะอย่ารีบเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องนะคะความสนุกสนานยังรออยู่ไว้เจอกันในกลุ่มปิดค่ะช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ